วันนี้นะฮะเราว่า Lamkatank review นะฮะ
ครับ
เราก็จะพามากินอาหารอินเดีย แต่ถ้าเป็นอาหารอินเดียธรรมดาเนี่ยคนอาจจะกินได้เยอะแล้ว เราจะมาดูกันว่าขนมอินเดียเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไง เพราะปกติเวลาเราไปร้านอาหารอินเดียเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นขนมนะใช่ไหมอย่างโบกับพี่โน้ตเนี่ยตอนอยู่อังกฤษก็จะมีร้านอาหารอินเดียเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นขนม
ไม่ค่อยมีขนม
ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
อืม
แต่ถ้ามีก็จะหวานมาก หวานแบบหวานไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรเอ่ย
อืม ร้านนี้ครับมาม่ารีสอร์ทนะครับร้านนี้จะตั้งอยู่ที่คลองโอ่งอ่างเนาะผมถ้าใครแบบแวะมานะก็จะเห็นร้านอาหารหลากหลายชาติเลยแล้วก็อาหารชนิดเนี้ย
มาม่ารีสอร์ท อาหารชนิดนี้เราจะเห็นได้บ่อยมากตามข้างทางเนาะเหมือนสตรีทฟู้ด
ข้างทางที่อินเดียเหมือนสตรีทฟู้ดของเขา
เออ
จะมาดูว่ามันกินยังไงนะ
นี่มันคืออันนี้
อันนี้อยากจะบอกว่าสิ่งที่เห็นนะครับกับรสชาติที่กินเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับผมโอเคครับผมเราตามมันเข้าไปดูเลยครับ
ตามกันเข้าไปดู
อันนี้เหมือนพริกแกงเลยอะมาแล้วครับผมอย่างละหนึ่งนะฮะ
อ่ะงั้นโบขอชิมอันนี้ก่อนรัสมาลัยเป็นเมนูที่โบอยากกินมานานหลายปีแล้ว
อืม รัสมาลัยนี่คืออะไร
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้กิน
อ่า
มันน่าจะเป็นนมก้อนอ่ะ
นมก้อนนะฮะเรามาดูนะฮะพี่โน้ต
คิดถึงคิดถึงโมเดิร์นด็อก
อืม
อืม
อร่อยเลย หวานหอม กลมกล่อม
อืม
ทำไมทุกคนทำหน้าอึ้ง
อืมมะพร้าวกับนมเหมือนนมฮอกไกโดอ่ะ
ดูหน้าพี่โน้ตดิ
ชิ้นเนี้ยเป็นมะพร้าวและไอ้นมเนี่ยเป็นนมฮอกไกโด
จิกเชื่อโน้ตอย่าคำใหญ่จิกมองภาพไปแล้ว
เหมือนไอเนี้ยขนมปังเย็นที่แช่น้ำหวานชมพูชมพูอะมันจะติดขมๆนิดนึงไปปลายๆไม่รู้
น้ำเชื่อม อันนี้ลาสกัลล่า
ลาสคาร่า
ใกล้เคียงกับ
เหมือนบัวลอยน้ำขิง
ใกล้เคียงกับลาสมาลัยนะ
texture คล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยเนาะ
เขาบอกว่า texture เดียวกันคือเป็นนม
เหมือนกันแต่เป็นน้ำใสอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ต้องขอบคุณครับ
พอครับ
ไม่เอาเหรอ
อืมต้องลองต้องลองพี่โน้ตต้องต้องลอง
มีคนไม่กินครับ
เออต้องลองต้องลอง
เฮ้ย
หนูขนมปังแช่น้ำเชื่อม
มีตัวอะไร
เป็นไงบ้างจิ๊ก
โหอันนี้หวานมาก
ใช่อันนั้นหวาน
อันเนี้ยอันเนี้ยจะเหมือนมะพร้าวเป็นไง
แช่น้ำเชื่อม
อร่อยไหม
อืมอืม
เฮ้ยบอกว่าอร่อยนะ
อันนี้เหมือนพริกแกงเลยอ่ะน่าจะเป็นถั่วนะอันเนี้ยอ่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ
เอ๊ะโบคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้
หรืออะไรนะที่มันเป็นสีแบบ
จาระบี
อืมอืม
เฮ้ยอันนี้ มันเป็นขนมผสมเครื่องเทศ
ขนลุก
กินไปในครั้งแรกอ่ะจะรู้สึกแปลกพอเคี้ยวไปแล้วกลืนอ่ะไม่แย่
ครับ อืม อืมโหอันเนี้ยอันเนี้ย recommend เลยอ่ะให้ลองเลยอ่ะ
แปลกประหลาดดี
เหมือนเอาผัดพริกแกงมาใส่กับของหวานเออก็ถือว่าแปลกดี
คือเครื่องเทศอินเดียกินแล้วแบบมันมีรสหวานอ่ะกลิ่นเครื่องเทศนี่คือปะทะขึ้นมาเลย อันนี้น่าจะเป็นถั่วเหมือนกันดูความเด้งดึงเด้งดึงเหมือนพวกขนมไอ้นั่นน่ะอะไรนะขนมปุยฝ้ายอ่ะ
บอกว่ามันเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละสี
เฮ้ยอันนี้ผ่าน อันนี้ผ่านเลยอันนี้กินง่าย
อืม
แล้วมีไข่นะ
อืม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 เหมือนมีไข่แล้วก็จะเป็นถั่วก็ไม่ถั่วจะไข่ก็ไม่ไข่อ่ะก็จะแปลกๆอยู่ อ่ะมาโหแต่คราวนี้จะแข็งมากเลยนะฮะ
โอ้โห
อืมอันนี้อร่อย
Which which one is your
โอเคงั้นลองชิมอัน favorite ของเขาก่อน
เดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แต่เห็นบ่อยนะอันเนี้ยเห็นบ่อยมาก
อืม อืมอืมอืม
ดีเหรอ
อืม โอเคมีความเป็นถั่วกับน้ำเชื่อมแล้วก็มะพร้าวแล้วก็มีเครื่องเทศด้วย
คล้ายๆนี่ไหม
อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ อืม อันนี้อันนี้เหมือนกัน อืมเหมือนกันแต่กลิ่นเนี่ยคนละกลิ่นอันนี้คือเป็นขนมที่เขาถวายเทพนะฮะพระพิฆเนศเขาก็ใช้ขนมเนี่ยแหละเป็นเครื่องเส้น บางทีนะรูปกับรสชาติเนี่ยมันคนละแบบเลย
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะหวานเลยนะ
เราจะคิดว่ารูปเนี่ยมันจะเป็นรสชาติแบบนี้แต่เวลาเรากินน่ะอันนี้มันจะเหมือนขนมโก
จะร่วนร่วนหน่อย
เออมันจะร่วนๆหน่อยเหมือนขนมโก
เค็มๆอร่อยมันเค็มอัน
ใช่
อันอื่นมันหวาน
อื่นนะมันหวานหมดเลยแล้วพอมากินอันเนี้ยมันตัดด้วยเค็ม
เอาอันนี้ก่อนละกันอันเนี้ยในจินตนาการผมเนี่ยคือถั่วถั่วแบบถั่วเลยอะติดฟันเลยอะจะลองดูว่าในจินตนาการเนี่ย
จับความเหมือนกันไหม
กับความจริงที่กินมันจะเป็นยังไง
ไม่ตาย
อืม
ไม่ต่างจากที่จินตนาการ
อร่อย
อืม
แต่อร่อยกว่าหอมนมฮอกไกโด
หอมนมอืมหอมนมข้น
เออนมข้นนมข้นหวาน
อืม
อร่อยกว่าที่จินตนาการอันนี้ โอเคต่อไปอันนี้นะช็อกโกแลตอันเนี้ยเขาจะมีแบบปิดเงินปิดทองในจินตนาการน่าจะเหมือนบราว
อร่อยเลย
บราวนี่ใช่ไหม
นี่มาดูกันนะฮะว่าจินตนาการเนี่ยกับเวลาเรากินจริงๆนะมันจะเป็นยังไง อืม อร่อย
ใช้ได้
มีเค็มแล้วก็มีนมชัดเจนมากเลย
อืม
ผมว่าอร่อยกว่าบราวนี่อีกอะ
เปรียบเทียบกับร้านที่พวกพี่บอกว่าเค็มอ่ะว่าอันนี้เค็มกว่าอีก
อันนี้เค็มกว่า
อร่อยอะแต่อร่อยพอมันเค็มแล้วมันมีหวานมันอร่อยเฮ้ยนี่ดีนี่ดีอืม ต่อไปสีชมพูแล้วกันนะสีแบบเหมือนแบบสาลีจากจินตนาการนะ น่าจะมีกลิ่นนมอยู่แล้วก็มีความกรุบกริบของมะพร้าว
มันชอบนะ
อืม ไม่แตกต่างจากจินตนาการเหมือนมะพร้าวอะนะแล้วก็มีมีความหวานอยู่ถูกไหมอืม
พรุ่งนี้ว่างกันไหมอ่ะไปตรวจเบาหวานไหม
เออ
ยกมือกันไปตรวจ
อันเนี้ยจินตนาการคือถั่วตัดเลย
กลัว
ถ้าใครอยากจะมาลองชิมขนมอินเดียนี่มาที่นี่ได้เลยนะฮะ
อืม
ไม่ต่าง
แปลก แต่อร่อย
อืมไม่ต่างจากจินตนาการเท่าไหร่
มีความเค็ม คนที่ healthy เนี่ยน่าจะโอเค
อร่อย
เงินปิด
ไม่กินหวาน
เออ
กินไปคำแรกมันจะแปลกๆเนาะ
อธิบายไม่ถูก
สักพักมันจะอร่อย
ผมรู้สึกว่ามันหอมนมแล้วก็มีความเป็นถั่ว นะแล้วก็มีความเป็น milk นี่ขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลย อืมสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าอันนี้คือเป็น finale เลยเป็นถั่วไอ้นี่ครับมะม่วงหิมพานต์อันนี้คือเป็นที่นิยมมากนะครับในอินเดีย
เป็นถั่ว
มาดูนะฮะ ดูนะ อร่ อย
most famous เลยนะเนี้ย
อืม แล้วก็ราคาแพงด้วย
อืม
อืม
มีแปดร้อยนะ
ฮะ
อืมโกหก
ถือว่ายังประทับใจอยู่ครับมันคล้ายๆขนมไทยแต่ว่าอันนี้มันจะไม่หวาน ไม่หวานแบบหวานไม่หวานมาก
อืม อร่อย
อืม
มันมีความแบบละมุนนะ
อืม
กินแล้วแบบอืมละมุน
อืม
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาลองกินดูนะว่าแบบว่ารสชาติมันเป็นไง
ชื่อเมนูว่า Sweet Lassi
อืม เหมือนนมบูดอ่ะเหมือนแบบเหมือนเรากินโยเกิร์ตผสมน้ำอ่ะ คือถ้าใครชอบกินโยเกิร์ตผสมน้ำอ่ะแนะนำเลย
ใช่
<laughs> แนะนำเมนูนี้เลย
มันเป็นโยเกิร์ตเหมือนโยเกิร์ตทำเองอะ
อืม
กรีกโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ใช่รสชาติคือเป็นกรีกโยเกิร์ตเลย อ่าขนมอินเดียนะผมไม่เคยได้กินอะไรพวกนี้มาก่อนนะก็พอมากินแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ
อยากกินมานานมากแล้วอะคือถ้ามาคนเดียวมาสองคนมันไม่ได้อะเนาะ
อืมคือบางทีแบบว่าร้านอาหารอินเดียส่วนใหญ่อะก็จะไม่ค่อยมีขนมนะ ร้านเนี้ยที่คลองโอ่งอ่างเนี่ยก็จะมีขนมเนี่ยหลากหลายเมนูเลยให้เลือกใครที่ไม่เคยกินขนมอินเดียนะมากินได้ที่นี่เลย อ่าผมรับรองเลยว่าอร่อย
มาม่ารีสอร์ทนะครับ
อ่าเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเอ็ดเลยมันมีความลุ้นแบบแบบที่พี่จิ๊กบอกอะจินตนาการไว้ว่ามันต้องรสชาติแบบนี้แล้วพอมากินอะรสชาติมันจะบางทีมันเซอร์ไพรส์กว่าอีก
ใช่
อร่อยกว่าที่เราคิดอีก มาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคือถ้าไปอินเดียข้างทางอะเขาจะขายกันเป็นปกติเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ
อร่อย
อันนี้คือจะมีความเป็น spicy หน่อยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหวานหวานนะ ไม่รั่วด้วยนะฮะ
อ่าอ่า
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเขาทำให้
เอาไม่เป็นไรเขาทำให้
อันเล็กอันเล็ก
อือฮะ
อ๋อใส่เยอะๆขนาดนี้เลย
เยอะๆเลย มันไม่รั่วด้วยนะมันไม่รั่วด้วยดูดิดูดิ
คุณดี
อ๋อต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้
ยัดเข้าไปไม่ได้อะ เข้าไปทีเดียวเลยคำเดียว
เปล่า
น้ำจิ้มอร่อยมันจะยัดเข้าไปไง
เอารู้ละ
ดูนะ
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยถ้าร้อนๆน่าจะอร่อยอยู่เหมือนมันมีแกงๆนิดนึงอ่ะอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ไปว่ามันเหมือนแบบ
ไม่ไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้
อืม
spicy แบบ
ไม่รู้ว่าไอ้ข้างทางที่เขากินรสชาติจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ
แนะนำท่านผู้ชมต้องมาทานให้ได้เพราะว่ามันจุยซี่อร่อยมากกรอบ
จริงๆสมมติถ้าใครอยากจะเล่นเกมไปนี่นะปิดตาแล้วกินอ่ะกี้เนี่ยควรเลยปิดตาแล้วก็ลองกินดูแล้วก็แบบ
เพราะว่าขนมเขาหลากหลายมาก
หน้าตาเป็นยังไงสีอะไร
เออมันไม่เหมือนกับที่เห็นเนาะ
มีสิบผมให้สิบเอ็ดเลยสำหรับมื้อนี้นะรีวิวขนมอินเดียอาหารต้องคงเห็นกันมาเยอะละอันนี้เราก็มาดูกันว่าขนมอินเดียเป็นยังไงอะไรเงี้ยจากที่เห็นนะคือสภาพเหมือนเพิ่งผ่านสงครามมาหมดหมาดๆเลยนะฮะดูฮะ คืออร่อยมากอ่า
แต่ที่กินไม่หมดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเราอิ่ม
เดี๋ยวคงจะใส่ถุงกลับบ้านนะ
อืม
อ่าเทปต่อไปจะเป็นยังไงเนาะว่าจะให้เราพาไปกินอาหารแปลกๆในของประเทศแปลกๆที่ไหนนะ
คลองโอ่งอ่างเนี่ยอาหารเยอะมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราคงจะมากันหลายๆประเทศเนาะ
จะได้มาอีก
ใช่ก็สำหรับ Lamkatank Review นะฮะวันนี้เราก็ขอลาเทปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอิ่มมาก
เดี๋ยวกิ้งกลับแล้วค่ะ
ครับ
ๆครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ